สวัสดีนะคะทุกคนที่ติดตามช่องพบพรศิริ Channel นะคะ ก็ ไม่ได้เจอกัน นานเลยนะคะ ก็ อยู่กับตัวเอง ให้มันมีความสุขนะคะ รักษาสภาวะจิตใจตัวเองนะคะ ก็ อย่างที่ได้บอกคลิปที่แล้วก็เป็น แพนิคนะคะ เป็นโรค วิตกกังวลนะคะ เนื่องจาก การ ที่ไป จัดฟันนานนะคะ กลัวมาก แล้วก็ มันเป็นปัญหา ทำให้ ไม่ได้ อัด คลิปลงเนาะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง 6 โมงกว่าๆนะคะ ใกล้จะมืดแล้วนะคะ แล้วทุกคนเป็นยังไงบ้าง มีความ สบายดีไหม ทำบอนไซมะพร้าวไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ทำ หลังจากที่ทำ 62 ปลายปี 62 ต้นนี้นะคะ เริ่มทำตอนปลายปี 62 ตอนนี้ก็ 65 ก็นับเอาว่า กี่ปีนะคะ กี่ปี แสงมันมืดอะค่ะ แสงมันไม่ให้แล้วอะค่ะทุกคนนะ ก็ อัดอยู่ไหมเนี่ย ก็ มา ให้เห็นหน้าเห็นตานะคะ จากที่ ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันคลิป ก่อนหน้านั้นที่ ปลูกผักเนาะ ที่ไปเก็บผักเนาะ แล้วก็เล่าให้ฟังนั่นน่ะ คลิปนั้นก็ ไม่เห็นหน้ากันนะคะ ยังไม่พร้อมนะคะ หน้าก็ยังไม่พร้อมที่จะ เจอใครนะคะ ใช้ชีวิตแบบ ไม่เจอใครอะ เจอก็เจอคนที่ไม่รู้จักอะนะคะ ก็ สภาวะใจไม่ได้จริงๆนะคะ เจอคนไม่รู้จักได้ เจอคนที่รู้จัก กลัว <laughs> ก็ไม่อยากรู้จัก ไม่อยากเจอใครที่รู้จักเรานะคะ ก็ กลัวไปหมดเลยนะคะ วิตกกังวลนะคะ ก็ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะ ก็ คนเราก็ชีวิตคนเราก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ สูง เดี๋ยวก็ลง กราฟชีวิตเรา เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ ไปเรื่อยๆ ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่ไปเรื่อยๆ อ่ะเอาตกตกตก แล้วก็ไปเรื่อยๆก็ขึ้นขึ้น มันก็ชีวิตอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ กราฟชีวิตของคนเราก็ขึ้นขึ้นลงลง แต่ว่าถ้าเราจะทำให้มัน มี การตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย สภาวะใจเนี่ยของเราเนี่ย สามารถที่จะ เสถียรได้ไหม มีความสมดุลอะ ไปได้เรื่อยๆ ไม่สูงไม่ต่ำแบบไปได้เรื่อยๆ คือสภาวะเนี่ย คือแบบเมื่อวานนี้มีความคิดว่า ฉันอยากได้สภาวะนี้จังเลยอะ มันคงดีมากอะ มันคงดีมากๆอะ สภาวะเนี้ย ฉันอยากได้ ฉันไม่อยากได้แบบ เมื่อก่อนนี้ถ้าดาวนะ ถ้าอารมณ์แบบดาวดิ่งลงนะ เป็นเดือน เป็นปี บอกเลย อยู่กับความทุกข์อะ มันเหมือนอยู่ในนรกอะ ความทุกข์มันก็เหมือนนรกอะ แล้วก็แบบ เศร้าอะ เศร้าทั้งปีอะ มันสุขมันก็แป๊บๆ แต่ทุกข์มากกว่า แต่เดี๋ยวนี้พอมา ฝึกสมาธิ ทำสมาธิ มีการ ฝึกปฏิบัติ โอ้โห แบบมันก็จะทำให้แบบ เฮ้ย มันมีทุกข์เข้ามานะ แต่เราสามารถดึงกลับได้ไวขึ้น มันไม่ใช่แบบ โอ๊ย ต้องดึงเป็นเดือนๆ อะไรอย่างนี้ แต่รอบนี้ก็เป็นเดือนเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็ได้อยู่นะคะ ถือว่าไม่สายเกินไปนะคะ ก็มีความตั้งใจอะ ยังไงก็ ชีวิตก็ไปต่อได้เสมอ ใช่ไหมคะ ก็ มันก็เป็นอะไรที่ เป็น บททดสอบ ทุกๆครั้งที่ปัญหาเข้ามา เมื่อก่อนจะไม่คิดนะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่แบบไม่คิดหรอกว่า ปัญหาเนี่ยมันเข้ามาเป็นบททดสอบ แต่จะถามว่า ทำไม มันต้องเกิดกับเรา ทำไม จะตั้งคำถาม ทำไม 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 จนมีความคิดนะตอนนี้ในปัจจุบันตอนนี้เลย ปัจจุบันณปัจจุบันคิด ทุกอย่าง ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตมันคือบททดสอบ ให้ตัวเรานั้น แข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าเราจะเจอคนประเภทไหนก็แล้วแต่คนแบบ มนุษย์อะ มนุษย์มัน ถ้ามันร้ายมันร้ายกว่าสัตว์อยู่แล้ว สัตว์เนี่ยเรารู้เรายังระวังได้แต่มนุษย์เนี่ย มันหน้าเนื้อใจเสือไง เราระวังยังไงก็ระวังยาก เพราะบางคนเนี่ยพูดดี พูดดี แต่ในใจเขาก็ไม่ได้ดีดั่งคำพูดของเขา ใช่ไหม มันก็เป็นประสบการณ์ที่จะสอนว่า เออเนาะ คนประเภทนี้ก็มีเนาะ ขอบคุณที่เข้ามา ให้ได้เจอว่า อ๋อ คนประเภทนี้ก็มีด้วย ต่อไปเราจะได้ระวัง จะไม่ไว้ใจคนง่ายๆ จะได้ไม่ผิดหวังในวันต่อๆไป แล้วก็เดินหน้าต่อ ชีวิตคนเรามันก็อย่างเงี้ย ชีวิตมันก็แค่เนี้ย มีปัญหาก็แก้ไป มีปัญหาเราก็ชนมัน รับมือกับปัญหาต่างๆ ที่มันเข้ามาในชีวิต ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ perfect หรือดี เพียบพร้อมแต่อย่างใด มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยกล้าเผชิญ ทั้งๆที่กลัว ทั้งๆที่ไม่พร้อม ก็พอแล้ว